เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ที่ห้างเซ็นทรัลเชียงราย จังหวัดเชียงราย ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงราย ได้จัดนิทรรศการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน โดยนางสาวรัตนกุล ธัญธนวิน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า ปัญหาข้อพิพาทภายในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหย่า การแบ่งสินสมรส การเรียกค่าครองชีพ การเรียกค่าทดแทน การขอให้รับรองบุตร การเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร ตลอดจนการเรียกบุตรคืน เป็นข้อพิพาทที่คู่กรณีสามารถไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมศาลหรือค่าทนายความ ทั้งนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงรายได้เปิดให้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องโดยที่สามารถประสานงานและติดต่อไปได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงราย หมายเลขโทรศัพท์ 053-750-853 ซึ่งถ้าหากคู่ความเดินทางไปพร้อมกันได้ทั้งสองฝ่ายก็จะสามารถดำเนินการได้รวดเร็วภายใน1วันจบ
สามารถที่จะโทรศัพท์มาประสานก่อนได้ว่าท่านจะเข้ามาตอนกี่โมงกี่โมงได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่า มาด้วยกันทั้งคู่ด้วยก็จะเป็นการดี เพราะว่าจะสามารถไกล่เกลี่ยไปเลยทีเดียวได้ ถ้าไกล่เกลี่ยได้ แล้วก็มีการทำสัญญาตกลงกันได้ วันเดียวจบ ค่ะ
ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทสะดวกรวดเร็วประหยัดพึงพอใจ รักษาสัมพันธภาพอันดีของคู่ความ ด้วยความปรารถนาดีจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงราย